ครับ
ได้ลูกชาย
ลูกชายครับเป็นลูกชายครับผม
อันนี้สมใจตัวเองหรือภรรยา
ก็เรียกว่าทั้งคู่ก็ได้แต่จริงก็ไม่ได้เรียกว่าสมใจหรอกเพราะว่าเราก็ทั้งสองเพศเราได้หมดไม่ว่าจะเป็นลูกชายลูกสาวเพราะว่าคนแรกเนาะไม่เคยมีเราก็อยากมีทั้งคู่อะไรเงี้ยก็คนนี้ลูกชายแล้วก็หวังว่าคนหน้าจะเป็นลูกสาวอะไรเงี้ยจะได้ลองเลี้ยงทั้งสองแบบดูครับ
จะได้เชยชมเมื่อไหร่
ได้เชยชมเมื่อไหร่โหเหมือนละครเลยไม่ใช่เออจะคลอดเอ่อต้นเมษาครับที่ที่คุณหมอเขากำหนดไว้นะครับประมาณต้นเมษาตอนนี้ก็ประมาณห้าเดือนประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามวีครับตอนนี้ครับ
อันนี้ยังดูฤกษ์แบบคลอดอะไรอย่างนี้ตามแผนเดิมไปไหมฮะ
ก็จริงๆเลิกคลอดยังไม่มีครับเราก็ที่คุยกันไว้คือตอนนี้หวังว่าจะเป็นธรรมชาติก่อน แต่ถ้าเกิดว่าด้วยเรื่องของเทคนิคหรือว่าเด็กไม่กลับหัวหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าต้องผ่าก็เดี๋ยวจะดูฤกษ์เผื่อไว้ครับผม
ความตื่นเต้น
จริงๆน้องคนนี้คือจากทริปไหนหรือเปล่าหรือว่าจากกรุงเทพเลย
จากทริปไหนหรือเปล่า
หรือไม่ชัวร์
ไปรอลุ้นในชื่อลูกแล้วกัน
อ๋อ
ถ้าเกิดว่ามีชื่อประเทศมานี่น่าจะต้องประเทศนั้นแน่ๆเลย <laughs> รอเล่นรอเล่นก็คือจริงๆนะผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะที่เราเริ่มปล่อยกันเดือนแรกเนี่ย
อ๋อ อืม
แล้วเราคิดว่าไม่ติดไปแล้วเพราะว่าหลังจากที่เราเราปล่อยกันแล้วแล้วมันเหมือนเราไปตรวจไข่อะแล้วเหมือนว่าเขาเลยจุดไปแล้วเลย
อืม
อ่า
วันตกไข่ไปแล้วเราก็เลยคิดว่าอ๋อคงไม่คงไม่ติดมั้ง
อืม
แล้วก็มีการไปเที่ยวสวิตไปอะไรมานู่นนั่นปรากฏว่ากลับมาเมนไม่มา
อ่
อ๋อ
ก็เลยตรวจปรากฏว่าเอ้าติดไปแล้วเพราะหมอเดาว่าน่าจะเป็นก่อนไปสวิตซะอีกอะไรเงี้ยและตอนไปสวิตนี่ก็คือเดินป่าเดินเขากัน
า อ่า
เออ
เต็มที่เลย
จังหวะนั้นคือเซอร์ไพรส์เหมือนกันไหมคะ
ครับผม เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์เพราะเราเราเราคิดไปแล้วว่าไม่ติดแล้วเราก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเพิ่งเดือนแรกเองเดี๋ยวเราลองใหม่ไปเรื่อยๆก็ได้แต่ปรากฏว่าวันนั้นกลับมาจากขอนแก่นผมก็นอนอยู่ประมาณจะเที่ยงคืนแล้ว
เออ อืม อืม
ขึ้นเตียงนอนเรียบร้อยภรรยาเดินมาแล้วก็เอาสองขีดมาวางสองอัน
โควิด
โควิด
ผมก็แบบ
โควิด
ผมก็แบบฮะอะไรทั้งทั้งที่รู้ว่าแบบเฮ้ยแต่มันแบบใช่ปะวะใช่ปะวะใช่ปะวะมันแบบมันมัน
เออ
ใจเต้นตึกตึกตึก
เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นแต่ว่ามันบอกไม่ถูกอ่ะมันตื่นเต้นแบบลึกๆแล้วมัน
อืม
ความรู้สึกที่มันไม่เคยเจอแล้วมันมันมีความสุขแบบมากๆแต่แบบจากลึกมากๆเลยแล้วดีใจมากครับดีใจมาก
เป็นกระโดดเฮหรือว่าน้ำตาไหลก่อนหรือว่ายังไงหรือยิ้มหรือยังไง
เหมือนมันยิ้มไม่หุบไม่หุบแล้วก็เริ่มแบบน้ำตาซึมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยภรรยาเขาก็บอกว่า
อ่า อ่า
โอ้โหเนี่ยคือแบบอึ้งไปเลยดีอึ้งไปเลยดีอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าทั้งคู่เราทั้งคู่ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้เพราะว่าก็ครั้งแรกเองครับเดือนแรกเอง
อืม
ไม่คุ้มเลยครับผม
แต่แต่แต่เราปลื้มไหมว่าน้ำยาเราแรงเลยปุ๊บ
เออน้ำยา
เออ
เปิดปุ๊บ
ดี
ก็
ติดปั๊บ
น้ำยาดี
ปลื้มที่น้ำยาแรงแต่ไม่ปลื้มที่ไม่คุ้มเลยครับ ครับ
เออ
อยากปล่อยต่อครับผมตอนนี้ก็ไม่ได้นะครับผมตอนนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้มาห้าเดือนกว่าแล้วครับ
ถามได้ เออ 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 จริงๆพอไปพอไปพอไปหาคุณหมอแล้ว
ครับผม
check up แล้วเป็นยังไงบ้างโดยทั่วไป
ดีครับดีครับ check up ทุกอย่างดีหมดเด็กแข็งแรงคุณแม่แข็งแรงแค่นี้เราก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ทุกคนรู้ไปก็ล่าสุดเพิ่งไป ตรวจอัลตราซาวด์มาแล้วก็แล้วก็ตรวจเขาเรียกว่าอะไร
ตรวจเพศ
นิฟตี้ ด้วยที่เป็นเหมือนโครโมโซมอะไรเงี้ยทำให้สามารถเคาะได้ว่าเป็นเพศชายอะไรเงี้ยเพราะเมื่อกี้คุยกับพี่ออฟพี่ออฟพี่ออฟถามว่าเอ้ยเพศชายดีใจด้วยผมบอกใช่ใช่พี่ออฟบอกรู้ได้ไงพ
อืม อืมี่
ออฟผมบอกอ๋อก็เห็นจูไง
โอ้
พี่ออฟบอกไม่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 มึงไม่ได้เห็นไม่ได้บางทีก็มันก็หลอกนะเป็นมุมนู่นนะ
อ่า
ไม่พี่ผมตรวจโครโมโซมแล้วก็สุดท้ายก็เพศชายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นผู้ชายครับ
อ่าอย่างการปรับตัวของแฟนพี่นิวอย่างเงี้ยค่ะต้องทำ
ก
ลำบากไหมหรือ็ว่าเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าโชคดีโชคดีมากที่ไม่ไม่ไม่แพ้ท้อง
เออ
อันนี้คือเขาบอกว่าโชคดีที่สุดเลย ไม่มีการแพ้ท้องเลย ไม่มีสะอิดสะเอียน ไม่มีอ้วกแม้แต่นิดเดียวทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวเราอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นโชคดีมากๆ
ครับ
แต่อาจจะมีเหมือนแบบสิ่งที่ตัวเองชอบกิน
อืม
เขาแบบชอบกินหม่าล่ามาก
เออ
ชาบูมากปรากฏเหม็นหม่าล่าเหม็นชาบูเหม็นเนื้อวัวอะไร
เออ
ไม่เหม็นพี่นิวใช่ไหม
เงี้ยครับผม ไม่เหม็นผมดีใจมากนะคือดีใจมากบางคนบอกระวังเขาเหม็นผัวนะดีใจมากที่ไม่เหม็นครับผมแต่ว่ากลายเป็นว่าตรงข้ามบางสิ่งบางอย่างที่เขาแบบไม่ได้ชอบกินอย่างแซนด์วิชหรือว่าพิซซ่าอะไรเงี้ยดันอยากกิน
อืม
อืม
ลูกน่าจะเป็นฝรั่งครับ
อืมจริงๆเรามีแพ้ท้องแทนเมียไหมครับผม
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยโชคดีมากครับ
เออ แล้วครอบครัวภรรยาว่าไงบ้างเป็นหลานชาย
ก็ดีใจครับเพราะว่าเป็นหลานชายคนแรกของฝั่งภรรยาเพราะก่อนหน้านี้พี่สาวของคุณเมษาเขาก็มีหลานสาวมาสองคนมีลูกสาวมาสองคนฝั่งผมก็เป็นหลานคนแรกเลยก็เฮกันเต็มที่ทุกทุกทุกฝ่ายครับทั้งสองฝ่าย
อ่า
feel คุณพ่อมาอย่างคะ
feel คุณพ่อมาหรือยังก็มันเป็นยังไง feel คุณพ่อ
ตื่นเต้น
แต่มันมีเป็นความตื่นเต้นมากกว่าแล้วเหมือนแบบเวลาทำงานแล้วเราแบบอยากกลับบ้านตั้งเป้าไว้เอ่อเป็นเป้าของคนอื่นแล้วกันนะเป็นเป้าของคุณแม่ภรรยาเขาตั้งเป้าไว้สี่คนครับผม
เออ
โอ้
ไหวไหมคะพี่นิว
แล้วเราไหวเหรอ
ทุกคนหูหมดเลยครับ
เออ เราน่าจะไหวแต่ภรรยาไหวไหม
ต้องถามภรรยาด้วยแต่ภรรยาเขาก็อยากมีหลายๆคนเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่แต่ที่เราคุยกันไว้ก็อยากสัก สองสาม คนอันนี้ก็ดูไปเรื่อยๆก่อน at least นะอย่างน้อยต้องสองคนเราอยากให้เขามีเพื่อนอะไรเงี้ยครับผมอยากให้เป็นเพื่อนกันแต่ถ้าเกิดว่าต่อได้ก็ไปสามแต่
สองสามคนอีกนิดนึง
max จริงๆก็คงสี่คนอะไรเงี้ยแต่ท้ายสุดแล้วเราคุยกันว่าเราอยากให้ขึ้นอยู่กับธรรมชาติก็คือธรรมชาติจะมากี่คนหรือว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ธรรมชาติเลย
แสดงว่าไม่ซีเรียสก็คือหัวปีท้ายปี
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสแต่ว่าก็คงมีเวลาให้เขาพักก่อนด้วยอะไรอย่างน้อยก็สักปีหนึ่งเราค่อยมีต่อครับขอลองดูก่อนว่า
ขอลองดู
การเลี้ยงเนี่ยเขาบอกสามเดือนแรกแห่งความหฤโหดเนี่ย
เราไม่ต้องนอน
จะเป็นยังไงใช่ก็ต้องลองดู
ใช่เพราะบางคนบอกว่าพอลองเลี้ยงปุ๊บอ่ะคนเดียวพอแล้ว
แต่อย่างน้อยต้องสองอย่างน้อยต้องสองอย่างน้อยต้องสองเราตั้งเป้าไว้แล้วอย่างน้อยต้องสองอย่างน้อยก็อยากจะให้เขาเป็นเพื่อนกันในอนาคตด้วยอะไรเงี้ยครับผม
เอาอย่างน้อยต้องสองเนาะ
แต่อย่างตอนแรกเราเราคิดว่าอยากได้แฝด
ก็
ท้องสองเราแบบทำแฝดเลยไหม
ไม่ทำครับไม่ทำคือถามอยากธรรมชาติอย่างเดียวคือถามว่าลุ้นแฝดไหมก็ลุ้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะต้องบอกว่าคุณแม่ของคุณเมษาเนี่ยเขาก็เป็นแฝดอยู่อะไรเงี้ยเขามีมีโอกาสที่คุณเมษาจะได้แฝดอะไรเงี้ยแต่ถามว่าจะได้ไหมหรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดได้แฝดมาก็น่าจะมันดีสนุกดีแต่ก็ดีเหมือนกันที่ท้องแรกยังไม่แฝดก็จะได้ฝึกเลี้ยงก่อนจะได้ฝึกเลี้ยงคนนึงก่อนถ้าท้องสองแฝดมาก็อาจจะปิดอู่เลยเพราะว่าสามคนพอดีอะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกันลองดูครับ
ทีนี้เราต้องทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
อันเนี้ยเป็นการที่ผมกำลังเครียดอยู่ว่าผมจะทำยังไงเหมือนกันเพราะว่าจริงๆก็ต้องทำงานหนักขึ้นแต่พอทำงานหนักขึ้นปุ๊บคุณภรรยาก็บอกว่าไม่มีเวลาให้เขาผมก็ต้องพยายามจัด balance ดีๆแล้วกันตอนนี้ก็คือต้องต้อง balance ดีๆว่าเราจะทำงานยังไงให้ให้มีทั้งรายได้ที่จะเลี้ยงลูกได้รวมไปถึงเรื่องเวลาที่จะให้กับภรรยาแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดลูกคลอดออกมาเราก็อยากที่จะดูพัฒนาการของเขาในทุกๆ step ของชีวิตอะไรเงี้ยเราก็อยากจะอยากจะมีเวลาให้เขามากๆก็ต้องแบ่งเวลาดีๆตอนนี้ก็คือรับละครก็ทีละเรื่องไปก่อนอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็นอกนั้นอีกอีกครึ่งสัปดาห์ก็อาจจะมีรายการบ้างอะไรบ้างก็ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ยังไงก็ยังรับงานอยู่ครับยังรับงานอยู่